ตอนนี้เราเสนอเป็นงบ 20 ล้านทางจองกับสภากาชาดไทยนะครับ ต้องรอสภากาชาดไทยยื่น
ขั้นตอนการลงทะเบียนเป็นยังไงบ้างของ
ครับทางอบจ.ของเราจะเปิดให้
อบจ
พี่น้องประชาชนนะครับทั่วไปลงทะเบียนเท่าไหร่นะครับ
พอบอกได้ไหมครับว่า ลงทะเบียนสั่งจองกันวันไหนเวลาเท่าไหร่ รายละเอียด
ครับตอนนี้ก็คือเรานะครับก็คงไม่เกินน่าจะเป็นไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับได้ของเราได้ครับ
ช่องทาง
เป็นการฉีดเข็มแรกนะครับ
เข็มแรก
เป็นการฉีดให้กับประชาชนเข็มแรกก็คืออยากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์มีกำลังใจนะครับในการต่อสู้ฝ่าฟัน
ทักทายให้สุดๆเลย
ก็เป็นท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์พิชัยลิมานนท์แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะถ้าท่านกลัวคลาดเคลื่อนนะคะก็ ยกเลิกเป็นวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมค่ะ
ใช่ครับสำหรับผู้สูงอายุบางท่านนะครับ ใช้วิธีจดใส่ปฏิทิน
ค่ะ
ด้านการใช้โทรศัพท์ก็จะบันทึกลงในโทรศัพท์
ค่ะ
บางท่านเอาใบนัดหนีบไว้ใส่ปฏิทิน
ก็คือวันนี้นะคะถ้าไม่มีโทรศัพท์มือถือมาด้วยให้ถ่ายรูป QR code ที่คณะเก้าอี้ด้านหน้านะคะถ่ายรูปกลับไปก่อนเพราะว่าวันนี้เชื่อว่าช่องอาจจะเต็มค่ะการสมัครเข้าเป็นสมาชิกไลน์หรือแอปพลิเคชันหมอพร้อมอาจจะยังทำได้ลำบากนะคะให้ถ่ายก็สามารถสแกน QR code วันนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าท่านอยากให้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ในนั้นนะคะจะมี QR code อยู่นะ
ครับสำหรับถ้าเราถ่ายรูปหน้าจอตรงเก้าอี้ประชาชน
ค่ะ
มีผู้สูงอายุหลายท่านสงสัยว่าทำไมถึงให้กรอกเลขหลัก เพราะว่าเลขหลักบัตรเป็นความลับ
ประวัติว่าท่านฉีดวัคซีนชนิดอะไรวันที่เท่าไหร่จะฉีดอีกครั้งเมื่อไหร่ก็จะมีระบบเตือนนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอประชาจะขออนุญาตงดใช้เสียงก่อนนะคะเพื่อให้สะดวกกับทุก
ครับผม
แต่สถานการณ์ ผ่านมา ในช่วงนี้นะครับมีการแพร่ระบาดที่หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับโดย จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรากลายเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ทางอบจ.และก็สภาอบจ.ของเรานะครับ ก็ไม่ได้นิ่งเฉย ของเรา พอมีช่องทางนะครับในการที่ จะเสนอนะครับ สั่งซื้อวัคซีนได้จากสภากาชาดไทย เราก็ไม่รีรอนะครับโดย สั่งซื้อนะครับเสนอสั่ง กับ สั่งจองกับสภากาชาดไทยนะครับ ทุ่มงบ เป็นจำนวนเงิน20 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ มีความคิดเห็นนะครับว่า สถานการณ์การสั่งจองแล้วเรายังมีนโยบายเพิ่มเติมนะครับในการที่จะเพิ่มงบนะครับ อีก10 ล้านบาทในการที่จะ ดูแลพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราในพื้นที่อีกนะครับ ด้วยความห่วงใยแล้วก็ด้วยความที่ ตระหนักถึงความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาด นะครับของเชื้อโควิด-19 ในครั้งนี้นะครับ ผมขอยืนยันนะครับว่า วัคซีนนะครับอบจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ถึงแขน พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะ5กลุ่มเป้าหมาย ที่เน้นเป็นพิเศษ เป็นกลุ่มแรก มาในช่วงเดือนตุลาคม 2564 นี้ อบจ.กาฬสินธุ์จะหาวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับ มาฉีดให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ฟรีครับ